โอ้โหวันนี้ เมฆสวยมากฮะวันนี้ เจอ XMAX ตัวใหม่ด้วยฮะ XMAX ตัวใหม่ก็ สวัสดีครับอยู่กับผม Phatพาไปสวัสดีเช้าวันเสาร์ที่แสนจะสดใสฮะ โอ้โหวันนี้เช้านี้อากาศดีครับเช้านี้อุณหภูมิ 29 องศาครับสบายๆ วันนี้วันเสาร์ครับรถไม่ค่อยเยอะครับวันนี้ตื่นสายได้ ตอนนี้เวลา 7:19 น.ฮะ ขี่ไปเล่าไปครับวันนี้ชิวๆเรื่อยๆ วันเสาร์นี่ผมชอบมากเลยตื่นสายได้นะ
Okay.
ไม่มีรถเลย ทำเวลาได้ครับวันนี้โอ้โหทุกคนดู เห็นไหม โอ้โหสวยมากครับสวยมาก
Wow.
ดูแสงอาทิตย์ดิมันผ่า ส่องผ่านเมฆทะลุออกมาว้าว สวยครับสวยครับมุมนี้สวยมาก วันนี้ก็ชิวๆเรื่อยๆครับขี่ไปเล่าไปตามสไตล์ Phatพาไป เจออะไรก็เล่าฮะเจออะไรก็ถ่าย โอเคครับปลอดภัยไปได้ อยู่กับน้องฟอร์ซ่าครับคันเดิม เลขไมล์ตัวนี้ก็ 425 กิโลฮะใช้งานไปแล้ว 425 กิโล ใช้งานทุกวันครับแต่ได้น้อย ขี่ไปกลับ จากบ้านที่ทำงานเนี่ยวันหนึ่งประมาณ 40 โลแค่นั้นเลยฮะ ก็ไม่ได้ไปไหนฮะทำงานเสร็จก็กลับบ้าน ไม่ได้ออกทริปเลยครับช่วงนี้ไม่มีเวลาเลย ฟอร์ซ่านี่เป็นรถที่เดี๋ยวรถไฟมาทุกคนอุ้ย QSY ฮะ ว้าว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  สุดหล่อสายตะวันออกฮะ โอ้โห พลาดนิดเดียวอ่ะ เฮ้ย โอ้โห เฉียดนิดเดียวทุกคน เฮ้ย น่าเสียดายจริงๆเลย โอ้ถ้าผมมาเส้นทางร้านเอได้ถ่ายพอดีนะ วันนี้ก็ เห็นว่ารถน้อยครับผมก็เลยพามาเส้นทางปกติ ก็ออกทางเดิมครับที่กั้นก็ยังกั้นเหมือนเดิม แต่มอไซค์ก็ไปได้ครับชิวๆ ไปได้ครับไปได้ รถก็จะเยอะครับเพราะว่ารถไฟเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้ โอ้โหไฟคันนี้อลังการมากฮะ รถอะไรเนี่ย ฮุนไดโอ้โห ไฟนี่โคตรอลังการเลย ขอแทรกหน่อย แม่เสียดายเมื่อกี้ครับรถไฟ QSY ตอนนี้ก็ล็อตที่3วิ่งใช้งานเลยครับล็อตที่3ก็เป็นล็อตสุดท้าย
Okay.
QSY ก็เป็นรถไฟรุ่นล่าสุด สั่งมาทั้งหมด50คันนะ ล็อตแรกก็20คัน ล็อตที่2 15คัน ล็อตที่3 15คันนะ ทั้งหมด50คัน ช่วงนี้ QSY ก็จะใหม่ๆนะครับเพราะว่าเป็นล็อต ตัวใหม่ล่าสุดเลย
Okay.
มาถึงอีกแล้วครับจุดที่ อันตรายที่สุด ผมก็ ชิวๆครับ เจอ XMAX ตัวใหม่ด้วยฮะ ตรงนี้ก็ระวังเลยครับเพราะว่ารถเขาไม่ได้กลับรถนะบางทีเขาเข้ามอเตอร์เวย์ โอ้โหวันนี้ เมฆสวยมากฮะวันนี้ XMAX ตัวใหม่ก็ ใช้ได้นะ ในมุมมองผมเนี่ยมันหล่อ หน้ามันหล่อท้ายมันก็ พอได้ฮะ อาจจะสู้ของเก่าไม่ได้แต่ก็ พอได้อยู่แต่ผมไม่ชอบด้านข้างมันอะ เวลาเรามองด้านข้างเนี่ยผมว่า มันดูเหมือน NMAX อะ ผมก็เลยเปลี่ยนใจฮะ เปลี่ยนใจก็เพราะมุมมองด้านข้างนี่แหละ ถ้าแบบเดิมเนี่ยผมจัด XMAX เลย เพราะมันหล่ออะ เครื่องอาจจะ300 ซีซี แต่ก็ประหยัดน้ำมันกว่า Forza Forza ก็เน้นพละกำลังอะ350นี่เหลือๆ แต่ถ้าเอาไปแต่งแรงก็ ไม่ต่างกันมากครับ XMAX ก็ยังสู้ได้อยู่ สบายสบายชิวๆ ไปเรื่อยๆครับวันนี้ ทำเวลาได้ดีครับวันนี้
Okay.
ถึงผมจะตื่นสายแต่ก็เวลาผมก็ทำได้ดีอยู่ 7:24 นาทีฮะ เมื่อวานนี้บอกวันที่ผิดไปนะเมื่อวานนี้บอกเดือนผิด เมื่อวานวันที่7เดือน7แต่ผมบอกวันที่7เดือน6ไปแล้วครับเมื่อวานเบอร์ครับตื่นสาย <laughs> ตื่นสายไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่าผมมั่นใจในรถผมเพราะว่ามันแรง ทำเวลาได้ฮะ รถน้อยครับวันนี้ อีก5 นาทีเหลือเฟือครับเหลือเฟือ เมื่อกี้ก็ skill เทพไปแล้วหนึ่งคัน เขาคือเวฟ เขามีนามว่าเวฟ เวฟนี่ สุดจริงๆนะเวฟเนี่ยไปได้ทุกที่จริงๆไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วยไปทะเลขึ้นภูทับเบิกนี่ เวฟทั้งนั้น มันก็ไปได้ครับแต่ว่ามันไปได้เรื่อยๆไงมันไม่ได้แรงเหมือนพวก Forza เฮ้ย Forza ก็ได้ความสะดวกสบายครับนั่งสบายไม่ต้องใส่เกียร์ ทำความเร็วได้ เวลาเร่งแซงก็สบายๆไม่ต้องลุ้นนะ รถเดิมๆก็ โอเคเลย ถือว่าทำได้ดี แหมสวยมากทุกคน วันเสาร์ก็รถก็ยังเยอะอยู่นะ แต่ก็ไม่เยอะเท่าจันทร์ถึงศุกร์นะ ถ้าวันอาทิตย์นี่โล่งๆเลยฮะวันอาทิตย์ตื่นตั้ง7 โมงอะ มาที่ทำงานก็ประมาณ10 นาทีถึงแล้ว เพราะว่าเส้นนี้เลยโล่งเลยครับช่วงเช้าถ้าวันอาทิตย์นะ ความเร็ว120สบายๆไม่ต้องกลัวรถสวนออกมาจากซอยเลยครับถ้าเราวิ่งเลนนี้ ขาเข้านิคมเนี่ยมันไม่มีทางเข้าออกซอยอยู่แล้ว เริ่มเข้าเขตนิคมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโกดังบักนะไม่ใช่โรงงานนะเป็นโกดังเก็บของอะ ใครมีสินค้าอะไรที่แบบว่า ไม่มีที่ไว้ไม่มีสต็อกไว้ก็เอามาฝากได้ครับ ค่าเช่าก็หลายกระตังอยู่ เข้าสู่เฟส6ของเราแล้วครับนี่ครับมุมนี้สวยมากครับ โอ้โหดูแสงที่ส่องมาจากเมฆเนี่ย สวยงามมาก ต่างจากเมื่อวานเยอะครับเมื่อวานนี้โอ้โหติดทั้งขาเข้าขาออก วันนี้ก็โล่งๆครับ รถอะไรเนี่ย ยี่ห้ออะไรทำไมมันแปลกๆ ต้องเปิดไฟเลี้ยวนิดนึงครับ เขาจะได้รู้ว่าเราเลี้ยว โอ้โหเมื่อกี้เจอฟอร์ซ่าอีกหนึ่งคันนะ แหมเวลาเจอแบบว่า คันเดียวกันยี่ห้อเดียวกันเนาะยี่ห้อเดียวกันนี่มันต้องแบบว่าต้องมองหน่อยฮะ เพราะว่าเขาชอบรถสไตล์เดียวกันกับเรา เดี๋ยวอีกหนึ่งคันนะแต่เป็นตัวเก่า โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยว พบกันใหม่คลิปหน้าครับ